มาดูบรรยากาศการค้นหาต่อไป ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะก็คง ดูการทำงาน รับชมทางราชบุรีครับขอบคุณครับคุณโต้งครับผม ครับผมได้เลยครับตามสบายครับผม เนี่ยเจ้าที่ครับผม การทำงาน
แม่แม่น้ำล้างให้กูเลยเหี้ย
นี่ครับ อันนี้เป็นเศษผ้าเศษผักตบชวาขึ้นมาด้วย นี่ครับทุกคน โอ้โหนะดูการทำงานตั้งแต่เช้านะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะเอากอไผ่ทั้งกอนะฮะ มีทั้งหมด สามสี่ กอเดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยด้วย นะ ถือว่าหนักพอสมควรกับการทำงานของเจ้าหน้าที่นะทุกคน นะฮะ
ข้างใต้มีถุงสิบสี่ไม้
ครับทุกคนการทำงานวันนี้ฮะ อ่ะตอนนี้ กำลังคุยกันเรื่องการทำงานมีกิ่ง ไม้ใหญ่อยู่ใต้น้ำเห็นว่าอย่างนั้นนะ จะดึงขึ้นนะฮะจะดึงขึ้นนะครับเห็นบอกว่าจะใช้สลิงดึงขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากที่ ได้ตักเอาเศษวัชพืชเนาะลงไปนะครับอ่าขึ้นมาเนาะเศษผักตบชวานะครับขึ้นมา
ตอนนี้มันทำอะไรกันไม่ยอม
นะตอนนี้ใช้สลิง เจ้าที่ใช้สลิง ผูกที่แบ็คโฮแล้วนะฮะ จะไปเกี่ยวเอา อ่า นี่ฮะ โอ้โหน้องคนนี้อีกแล้วนะฮะ สุดยอดเลย นะ อยู่ใต้น้ำขึ้นมานะ คือถ้าหาพี่อ๋อหาไม่เจอนะครับเพราะว่าแกชอบใส่หน้ากากนะใส่ไอ้โม่งอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าปกปิดใบหน้า นะครับ หาไม่เจออยู่แล้วนะแต่ว่าไม่เป็นไรต่างคนต่างทำงานไปนะครับเดี๋ยวมีว่างก็เจอกัน นะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็รอติดตามสถานการณ์เนาะ ที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ กำลังจะไปคล้องเอาน่าจะเป็น กิ่งเอ่อเป็นไม้นะครับเป็นไม้ เป็นกิ่งไม้ขนาดใหญ่นะครับ ดึงออกมาแล้วครับ อ่ะไม่ได้แล้วครับกิ่งกิ่งหักแล้วครับ นี่ครับ อ่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดี ใส่หน้ากากจนจำไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ
<laughs>
โอ้โหจำเราไม่ได้ด้วย
จำได้รู้อยู่
รู้อยู่เลยใช่ไหม
เออ
บ้านนี้บ้านเราอยู่แล้วเนาะ
เออ
ว่ามันเป็นอะไรเข้าไปข้างใน เขาเรียกว่า เขาไปเกาะเต็มเลยนะใต้สะพานนะครับ
ครับผม
มีแต่กิ่งไม้นะครับเนี่ยที่น้องเพชรกำลังลงไปเนี่ย
ค่อนข้างรกมาก
จริงๆตรงนั้น
แล้วก็ รกจริงๆเป็นการทำงาน
สวัสดีครับคุณ
ยากนะ
สวัสดีครับคุณ
ยากมากๆเมื่อวานเข้าใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่ทักทายกันในช่อง
การค้นหาเมื่อวานนี้เลยเพราะว่า คือตลอดตั้งแต่สะพานไปยันปากคลองเนี่ยนะครับ วัชพืชนะกิ่งหมอกกิ่งไม้กิ่งไผ่นะเต็มไปหมดเลยนะครับ นะ ที่เอาขึ้นมาเนี่ยคือบางส่วนบางส่วนนะครับ ทุกคนบางส่วนนะฮะ นี่แค่บางส่วนนะ นะครับ ยังไม่หมดนะเห็นไหมยังมีเศษมีกิ่งไผ่เต็มคลองน้ำอยู่นะ นั่นแหละครับเจ้าที่ถึงก็ถึงบอกว่าเออ นะ ขอให้ชี้จุดที่ชัดเจนเนี่ยนะครับนะมันจะเป็นการง่ายกับการค้นหาเลยนะเพราะว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมาการทำงานเนี่ยคือ เขาสุ่มเลยฮะสุ่มสุ่มหาตะเวนหาทั่วหมู่บ้านกันหมดแล้วนะครับ
อาจารย์เจ
หลายคนก็เหนื่อย
อาจารย์เจยังอยู่ไหมอยู่นะครับอยู่นะครับท่านไม่ได้ไปไหนนะ อยู่นะครับอยู่นู่น อาจารย์เจยัง เห็นอาจารย์เจยัง
ยังยังยัง เออผมไปแล้วไม่ไม่มีไม่มีตรงนั้นไม่มี
ไม่มีไปแล้วมั้งไม่ไปนะจะไปพักตรงไหนพี่แหละ
เออผม เออผมไปตรงนั้นแล้วไม่เจอ
อาจารย์เจต้องพักอยู่แถวนี้แหละครับยังต้องพักอยู่แถวนี้แหละ
แต่ เออผมไปแล้วไม่เจอ
เพราะรถแกงจอดยังไงเนี่ย
อ๋อแกยังคงอยู่แถวเนี้ยคงตะเวน
อ่ารถแกงจอดอยู่เนี่ย
เออตะเวนอยู่แถวนี้แหละ
เนี่ยรถสีเทาอะ
อ่ะมาอีกหนึ่งกิ่งนะครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับนะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณสำหรับซุปเปอร์สติกเกอร์นะครับที่ส่งมาให้กำลังใจเนาะ
ขอนั่นได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เปิดสติ๊กเกอร์อะไรเนี่ย
ขอบคุณครับ เอฟ ซี พี่อ๋อครับซุปเปอร์สติกเกอร์ขอมาทางนี้นะครับใช่ไหมพี่
ทำไม โอ้ยขอให้ผมเด้อเขา เนาะ ขอได้ค่า ค่าอยู่ค่ายา
ครับผมครับเอาให้กับทุกคนทุกท่านที่ทำงานเนาะ
เนาะโอเค
ให้กันนะกันนะครับทุกคนอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านครับอ้าว นี่ครับกิ่งไม้มาแล้วนะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ อีกหนึ่งวันนะครับกับการค้นหาน้องต่อนะครับวันนี้นะครับ